ที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก วันนี้พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 มาสังเกตการการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2567 พร้อมให้คำแนะนำการปฏิบัติของคณะกรรมการตรวจเลือกให้เป็นปฏิบัติตามระเบียบขั้นตอนและข้อกำหนดต่างๆ ตามนโยบายของกองทัพบกด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม สร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการการตรวจเลือกให้กับผู้เข้ารับการตรวจเลือกตลอดจนผู้ปกครองครอบครัวและประชาชนทั่วไป วันนี้การตรวจเลือกนะครับวันที่ 2 ของอำเภอบางระกำจำนวน 7 ตำบลได้แก่ตำบลพันเสา นิคมพัฒนา ชุมแสงสงคราม บึงกอก วังอีทก คุยม่วง และตำบลบ่อทอง มีผู้เข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมด 371 นาย และต้องรับราชการเป็นทหารกองประจำการจำนวน 61 นายครับ
ส่วนบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี 2567 ของอำเภอเมืองพิจิตรก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันนะครับ มีชายไทยจาก 16 ตำบลของอำเภอเมืองพิจิตรเข้ารายงานตัวจับใบดำใบแดงจำนวน 764 คน ท่ามกลางการให้กำลังใจครับของครอบครัว ญาติและเพื่อนฝูงที่ส่งเสียงเชียร์กันสนั่น อาคารศูนย์ประชุมวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรครับ โดยพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานครับได้ย้ำสิทธิ์ ถึงสิทธิของประโยชน์สิทธิประโยชน์นะครับของกองทัพบก มีโควต้าให้ทหารที่ปลดจากกองประจำการเนี่ยได้เข้ามาสอบแข่งขันตามโควต้าของแต่ละเหล่าทัพอีกด้วยครับ
ท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมณะใดก็ตามแต่พอถึงเวลาการรับใช้ประเทศชาติตามหลักและหน้าที่สากลที่กำหนดของประเทศเรา
ครับ
ก็ย่อมมาแสดงตน ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าเขาเรียกนางฟ้าทหารการตรวจเลือกทหารกองเกิน
ครับ
ก็จะมามีสีสันกันในหลาย ๆ จังหวัดก็จะเห็นได้ว่าจะพบนางฟ้าขึ้นบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมากมายเลยทีเดียว
ครับ